สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 17 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าจงยำเกรงพระเยโฮวาห์วันยังค่ำ คำสอนตอนนี้เป็นคำสอนของปราชญ์ข้อที่ 15 จาก 30 ข้อนะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวว่าอย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาปแต่จงยำเกรงพระเยโฮวาห์วันยังค่ำด้วยว่าจะมีที่สิ้นสุดอย่างแน่นอนทีเดียวและความคาดหวังของเจ้าจะไม่ได้ถูกตัดออก ในฉบับ TSCB นะครับหรือแคทอลิกได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้ใจของลูกอิจฉาคนบาปแต่จงยำเกรงพระยาเวห์อยู่เสมอถ้าทำเช่นนี้ลูกจะมีอนาคตมั่นคงและความหวังของลูกจะไม่ล้มเหลวพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องความยำเกรงพระเจ้าคำว่ายำเกรงพระเจ้านั้นไม่ได้แค่เชื่อพระเจ้านะครับหมายถึง คนที่เกรงกลัวต่อพระเจ้าเพราะระลึกถึงพระกรุณาของพระเจ้ามีความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าดำเนินตามพระบัญชาของพระเจ้าเข้าใจพระพิโรธและผลที่ตามมาของคนที่ไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ถูกต้อง ตอนที่โยชูวาแล้วก็โมเสสจะสิ้นชีวิตเนี่ยนะครับทั้งคู่ทำสิ่งที่เหมือนกันคือเรียกอิสราเอลมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้นำเพื่อจะกล่าวตักเตือนให้พวกเขายำเกรงพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงเป็นห่วงพวกเขานะครับพระองค์ต้องการให้พวกเขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเป็นพรอยู่เสมอคำว่าทุกวันให้ยำเกรงทุกวันหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะบางช่วง นะช่วงนี้วันอาทิตย์จะต้องยำเกรงพระเจ้าวันอื่นก็ทำตามใจตัวเองไม่ได้นะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสจะยำเกรงพระเจ้าอีสเตอร์ยำเกรงพระเจ้าไม่ได้ครับต้องทำทุกวัน พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง การยำเกรงพระเจ้าหนึ่งก็คือ อย่าริษยาคนบาป เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าไม่ต้องไปสนใจว่า เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าแล้วไม่ได้รับผลอย่างที่คนนั้นเหล่านั้นได้รับผลพระมีว่าอย่าริษยาคนบาปเพราะอะไรครับเพราะบางครั้งเขาเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จมีเกียรติยศชื่อเสียง จากการทำสิ่งไม่ถูกต้องอย่าไปริษยาเขาครับเพราะพระคัมภีร์สอนให้อย่าไปดูพวกเขาเพราะผลที่เกิดขึ้นอันที่สองครับเพราะเข้าใจผลเป้าหมาย แน่นอนครับว่าเป้าหมายปลายทางของคนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ้นสุดแน่นอนทีเดียวทุกอย่างต้องมีวันจบครับและทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีการประเมินและคนที่ประเมินคือพระเจ้า ดังนั้นเองพระคัมภีร์ถึงบอกว่า เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองความสะดวกสบายที่เรามีเนี่ยนะครับที่มาจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันทุกอย่างมันต้องรับผลของมันพระคัมภีร์บอกว่าอย่าหลงเลยจะหลอกพระเจ้าไม่ได้คนใดหว่านอะไรลงจะเก็บเกี่ยวผลอย่างนั้นสำหรับคริสเตียนนะครับพระคัมภีร์บอกว่าความคาดหวังของเจ้าไม่ได้ถูกตัดออกได้พูดถึงเรื่องของระยะยาวและนิรันดร์เช่นเดียวกันครับคนที่ทำอย่างถูกต้องวันนี้เนี่ยนะครับบางครั้งมันไปช้าหน่อยแต่มันมั่นคง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ไปอย่างถูกต้องวางรากฐานถูกต้องมันอาจจะช้าแต่มันจะมั่นคงคนที่ยำเกรงพระเจ้าเริ่มต้นอาจจะช้านิดนึงแต่สุดท้ายจะมั่นคงธุรกิจการงานเหมือนกันครับถ้าเราเริ่มต้นอย่างถูกต้องมันก็จะมั่นคงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มต้นอย่างผิดรูปผิดร่างผิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับมาจากการทำผิดกฎหมายสุดท้าย พระเจ้าจะจัดการนะครับดังนั้นเองเราต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยพระคัมภีร์ได้กล่าว ในพระคัมภีร์สดุดีบท37ข้อ1ข้อ2นะครับซึ่งคล้ายๆกันเลยบอกว่าอย่าเดือดเนื้อร้อนใจเพราะคนชั่วหรืออย่าอิจฉาคนทำผิดเพราะไม่ช้าเขาจะเหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้าเขาจะเฉาตายเหมือนกับพืชผักพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงผลบั้นปลายของคนที่ดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้องเราไม่ต้องไปอิจฉาเขาครับให้ยำเกรงพระเจ้าและพระพรก็จะเกิดขึ้นแม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะต้องเจอแดดที่แผดเผาความทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าเราก็ยังเขียวสดอยู่เสมอท่ามกลางปัญหาเหล่านั้นขอพระเจ้าอวยพรครับ